สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผมชาวี่และช่อง Cosmic Chawii อีกครั้งหนึ่งนะครับ และครั้งนี้นะครับก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ผมจะเอา Gundam Wing HG กับ Gundam Wing RG มาเปรียบเทียบกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมอยากทำมาตั้งนานแล้วก็คือคลิปของการเปรียบเทียบนะครับ แต่ช่องของเรานั้นมีงบจำกัดนะครับ ก็เลยทำได้ค่อนข้างน้อยนะครับ <laughs> เรามาไล่ดูกันตั้งแต่ช่วง หัวจรดเท้าเลยแล้วกันนะครับ เรามาดูตั้งแต่หัวนะครับ ตรงหัวเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตได้ชัดเจนนะครับว่าหัวของตัว RG เนี่ยค่อนข้างที่จะมี detail เยอะกว่านะครับ คมกว่า โดยเฉพาะเขานะครับ เราจะเห็นเลยว่าเขาที่ RG ให้มาเนี่ยนะครับ เขาจะคมกริบเลยคมตั้งแต่ออกมาจากในกล่องเลยนะครับ แต่ว่า HG เนี่ย เขาก็จะเป็นป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับคนที่มีอายุน้อยนะครับเขาก็เลยมีความโค้งมนมากหน่อย <laughs> นะฮะเขาก็จะไม่คมเท่าไหร่นะครับ ลองมาดู detail ของตัว Gatling บนหัวดูนะครับ อย่างของ RG เนี่ยจะมีการแยกสีมาให้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่า part ชุดเกราะที่หัวนะครับ ชุดเกราะตรงสีขาวเนี่ยเขาจะเจาะรู แล้วก็เอาไอ้ตัวปืน Gatling เนี่ยเป็น ชิ้นส่วนของโครงในนะครับ พอประกบเข้าไปมันก็จะเป็นการแยกสีกัน แต่ว่าถ้าเป็นตัว HG เนี่ยจะไม่มีการแยกสีมาให้เลยนะครับ เราต้องมาตัดเส้นเอาเอง ซึ่งพอตัดเส้นเนี่ยนานวันเข้ามันก็จะดูเก่าดูเลอะแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับ ส่วนหน้าตาเนี่ย รู้สึกว่าหน้าตาของ HG เนี่ยจะดูอ้วนกว่านะครับ ส่วน RG เนี่ยหน้าเขาจะดูผอมเพรียวกว่า แล้วก็ พอหน้าตามันดูผอมเพรียวเนี่ยดีไซน์อ่า detail นะครับในในหน้าตาเขาเนี่ยมันเลยทำให้ดูคมขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวเออส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยของ RG นะครับ ก็จะมี detail ค่อนข้างเยอะกว่านะ โดยเฉพาะตรงท้ายทอยเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยถึงข้อแตกต่างนะครับ ก็ลองดูภาพเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วก็ไอตัว ระบบที่อยู่บนหัวเขานะครับของ RG เนี่ยก็จะดูอันใหญ่กว่านะครับ เราจะสังเกตเห็นหลายส่วนนะครับในกันดั้มตัวนี้ที่เป็นของ RG เนี่ยจะดูขนาดแตกต่างกันไปนะครับ ต่อมาเรามาดูที่อกนะครับ ที่อกเนี่ยของ RG เนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่า ค่อนข้างมี การแยก detail ออกมาได้ชัดเจนมากกว่า อย่างตรงคอนะที่เป็นสีขาวตรงนี้นะครับ เราจะมี detail ที่แบบ นูนสูงนูนต่ำนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ เปรียบเทียบกับตัวของ HG ที่เป็นแบบนี้อ่า HG แบบนี้ HG จะไม่มี detail อะไรเลยนะครับ ตรงคอนะ ตรงหน้าอกนะครับของ RG เนี่ยเขาจะแบ่งเขาจะแบ่ง detail ออกมาเป็น สาม layer ซ้อนกันในแนวตั้งนะครับ ตรงซึ่งตรงตรงแผงระบายความร้อนเนี่ยเขาจะขยับได้นะครับ แยกมานะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยขยับได้นะครับ ส่วนของ HG เนี่ยจะขยับไม่ได้เลย จะเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยแบบนี้นะครับ ขยับไม่ได้ ขยับได้แต่แขนนะครับแบบนี้ ชิ้นส่วนใสที่หน้าอกนะครับของ HG เนี่ยเขาจะทำมาเป็นชิ้นใส ขาวใสนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ข้างในนะครับ ส่วน RG เนี่ยจะให้สีเขียวมานะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ กลัวไม่เขียวนะฮะ แต่ว่าของ RG เนี่ยจะหลุดง่ายมาก ของ HG เนี่ยไม่หลุดเลยนะครับ ตั้งแต่ต่อมานี่ไม่หลุดเลยนะครับ แต่ RG เนี่ยหลุดง่ายจนผมต้องเอากาวลาเท็กอะแปะข้างในนะครับ แปะให้มันติดไม่ให้มันไม่ให้มันหลุดออกมานะให้มันแน่นหน่อย แต่ทีนี้ด้วยความที่เป็นกาวลาเท็กนะครับ มันก็จะไม่ทำลายพื้นผิวพลาสติก แล้วก็ให้ความแน่นแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะเห็นไหมไม่เป็นคราบเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัวเอวนะครับ ตัวเอวเขายังมี layer ที่เป็นแบบนี้ เขามีการแยก layer เหมือนกัน HG ก็แยก layer เหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูการแยก layer ของ RG เนี่ยจะสวยกว่านะ เพราะว่าสีขาวเนี่ยเขาเป็นเขาแยกเป็นคนละชิ้นกันเลยนะครับ ส่วนส่วน HG เนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันมาแบบนี้นะ อืม แบบตัวนี้ข้างๆนี้นะครับ จะเป็นชิ้นเดียวกันไปเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นคนละชิ้นนี่เห็นไหม แล้วข้อต่อก็ไม่เหมือนกันนะครับ ข้อต่อของตัว RG เนี่ยจะเป็น ball joint ตรงนี้นะครับ ข้อต่อนะครับของ RG เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันจะเป็นจอยแท่งออกมาอย่างนี้นะครับ ส่วนของ HG จะเป็นช่อง รับ ball joint นั่นเองนะครับ ทั้งสองข้างนะ มาดูปีกกันนะครับ นี่ปีกของ RG นะครับ เขาก็จะให้ layer ที่ ยุบยับ ยุบยับจริงๆนะครับ จากที่ เห็นตรงนี้นะ นี่จะขยับได้หลายขั้นหลายตอนมาก จะมีจุดขยับเยอะมากเลยตั้งแต่ตรงนี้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 นะครับ ตรงนี้แล้วก็แถมปีกเนี่ยก็ยังเป็นการซ้อนกันสองชั้นสองชั้นอีกต่างหากนะครับนี่ แบบนี้ อันนี้ดึงออกมาอ่าแบบนี้นะครับ นี่ แยกออกมาได้ชัดเจนมาก ปีกมันเลยดูดีมากนะครับ ดูมีการใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับ มาเปรียบเปรียบเทียบกับปีกของ HG อ่ะ ซึ่งปีกของ HG นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าได้แค่นี้นะครับ ขยับได้แค่ สองชิ้น มีชิ้นนี้กับชิ้นนี้ขยับได้แค่นี้นะครับ ไม่สามารถแยกออกมาหลายๆ layer เหมือนกับ RG ได้นะครับ ขนาดปีกนะครับ เล็กต่างกันมากเลยทีเดียวนะครับ ของของ HG นะครับ แล้วก็ detail ที่อยู่บนปีกเนี่ย ก็เป็นการปั๊มนูนเอานะครับ ส่วน ปีกของ RG เนี่ยเขาจะเป็นการแยกชิ้นออกมาเลย แล้วก็ พอมันแยกชิ้นออกมาแบบนี้มันก็จะทำให้เห็น detail ที่มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ มาดู backpack นะครับ backpack ของ RG ก็จะมีการแยกชิ้นมากกว่า แล้วก็นี่ตรงนี้ขยับได้นะครับ เป็นไอพ่นตรงนี้ขยับได้ด้วยนะ แต่ของ HG เนี่ย เป็นแบบนี้ก็คือมีสองชิ้นประกบกันเท่านั้นเอง แล้วก็ขยับไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าของ HG จะดีตรงที่ว่าเขาถอดปีกได้ RG ถอดไม่ได้นะ นอกจากนั้นนะครับปีกของ อาร์ จี เนี่ยยังมีการปรับระดับด้านหลังได้ด้วยนะครับยังไงนี่เป็นแบบนี้นะครับกระดกขึ้นมาโป๊ะ แล้วก็ เลื่อนนะครับเลื่อนตัวปีก ขึ้นลงได้อันนี้คือปีกในในองศาปกติเขาจะอยู่ในในมุมสูงนะครับเราสามารถเลื่อนลงได้ ปึ๊บนี่เพื่อล็อกติดให้ปีกต่ำลงเพื่ออะไรนะครับนี่เพื่อที่เวลาเราแปลงร่างเป็น burst mode นะโล่มันจะไม่ประดักประเดิดนั่นเองนี่พอเราติดเข้าไปปุ๊บ ตัวโล่เนี่ย มันจะไม่ พุ่งออกมาข้างหน้ามากเกินไปกลับกันที่ตัวของ เอช จี นะครับไม่สามารถทำได้นะ เอช จี ไม่สามารถทำได้คือถ้าเกิด จะขยับเอาก็ต้องโมอ่ะเพราะว่ามันเป็น ปึ๊บนี่เป็น snap fit มาแบบนี้นะครับล็อกตายเลยขยับไม่ได้ อ่ะเรามาดูที่แขนกันบ้างนะครับแขนของ อาร์ จี กับ เอช จี เนี่ยก็จะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยอย่างของ อาร์ จี ก็จะมี ชิ้นส่วนเยอะกว่านะค่อนข้างเยอะกว่าแต่ก่อนที่จะดูชิ้นส่วนแขนเรามาดูที่โล่ก่อนดีกว่าการจับโล่นะครับมันจะไม่เหมือนกันจับโล่ของ อาร์ จี เนี่ยเขาจะติดที่ข้างหลังแขนแบบนี้ส่วนการจับโล่ของ อาร์ จี เนี่ยจะใส่ไปที่มือเลยนะครับเอ้ยของ เอช จี นะครับจะใส่ไว้ที่มือเลย อาร์ จี จะติดไว้ที่หลังแขนนะ อ่ะเวลาเอาออกก็คือเอาออกได้ธรรมดาโดยที่ไม่ต้องแกะมือนะครับ แล้วก็พับไปได้เลยนี่อันนี้ของของ เอช จี นะครับแล้วก็ พับโล่เหมือนกันพับโล่ได้เหมือนกันแล้วก็เอา beam saber ออกมาได้นะครับ beam saber ของ เอช จี จะเป็นสีดำนะครับ วางไว้ตรงนี้นะส่วนของ อาร์ จี นะครับเราจะต้อง ดึงออกมาจากด้านหลังแบบนี้เอาเล็บแซะมันออกมา นี่หลุดแล้วนะครับหลุดไม่ยากนะครับตรงนี้เอาออกง่ายมากแล้วก็สามารถพับมันกลับไปได้พับมันเก็บไปได้นะครับตรงนี้แล้วก็ตัวโล่เนี่ยก็จะมี ชิ้นส่วนของพลาสติกเยอะกว่ามีการแยกสีมาให้นะครับ เวลาเราพับปุ๊บนี่มันจะมีดาบข้างในเด้งออกมามันเป็นกลไกนะครับที่มันซ้อนกันอยู่อีกชั้นหนึ่งข้างในนะเห็นไหมว่าดาบมันจะยกขึ้นยกลงได้นะครับเห็นไหม อ่ะนี่นะครับ ยกขึ้นยกลงได้ แต่ของ เอช จี ไม่มีแบบนี้นะครับ ของ เอช จี ต้องเอานิ้วล้วงเข้าไปหยิบเอานะครับแต่เนี้ยเขาเด้งขึ้นมาเองแล้วเราก็ดึงออกมาแต่ว่าตัวนี้จะเป็น beam saber สีขาวแล้วก็มี detail เยอะกว่าของ เอช จี พอสมควรเลย ตัวคลีบที่อยู่บนโล่นะครับของตัว เอช จี ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นชิ้นเดียวกับสีขาวที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับจะเป็นชิ้นเดียวกับสีขาวที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับแต่ว่าของ อาร์ จี จะเป็นคนละชิ้นนะครับตัวครีบข้างบนจะแยกสีมาแล้วก็จะแยกชิ้นมานะครับแล้วก็หลุดง่ายด้วยเห็นไหมแค่นิ้วโดนก็หลุดแล้วนะครับหลุดง่ายด้วย มาดู อาวุธอีกข้างหนึ่งนะครับเรามาดูอาวุธอีกข้างหนึ่งก่อนนะครับอันนี้คือแขนของ เอช จี นะครับเราสามารถดึงปืนออกมาได้เลยแบบนี้นะครับ <laughs> สวมเข้าสวมออกได้เลยง่ายๆนะครับแค่นี้เองนะ นี่ดึงออกมาได้แล้วก็พับแบบนี้นะครับนี่ก็คือปืนของ HG นะส่วนปืนของ RG นั้นไม่ง่ายครับเพราะว่า ตัวปืนนะดีไซน์มาดีมากนะครับทำให้มีส่วนที่เกี่ยวกับตรงปลายข้อมือแบบนี้นะครับนี่ทำให้เวลาเราต้องการแกะมือออกมานะครับมันจะต้องงัดมือนะครับต้องแกะมือออกนะครับ ซึ่งผมแนะนำให้หามีด art knife สักอันมาแซะมันออกแบบนี้ นี่จิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะหักได้นะเพราะว่า มือมันบางมากนะครับ ปึ๊บนี่เสร็จแล้วแล้วก็ออกได้ใช่ไหมว่ามันต่างกันนี่นะครับ ต่างกันเยอะเลยไหมที่จับนะครับเพราะว่าของ RG เนี่ยเขาจะมีที่ล็อกมือมาด้วยนะ แล้วก็ HG ไม่มีอะไรเลยไม่มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับสำหรับปืนก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็พับได้แค่นั้นเองนะครับไอ้ตรงกระสุน cap อ่า magazine ตรงนี้ก็ ไม่ทำอะไรได้เลยนะครับทำอะไรไม่ได้เลย ส่วนของ RG เนี่ย magazine เนี่ย มันสามารถถอดออกมาได้ สามารถดึงออกมาได้แล้วก็ถอดออกได้เลยอ่ะเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยถอดออกได้เลย นี่แล้วก็เป็นปืนล้นๆแบบนี้นะครับเหมือนเวลาเขายิงแล้วมันดีดออกดีดออกอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็พับได้เหมือนกันนะครับแบบนี้ ของ RG นะครับเวลาพับขึ้นมาเราจะเจอ เดือยตรงนี้ที่เอาไว้ติดกับโล่นะ ตรงนี้ของโล่เขาจะมีที่ให้ติดนะครับแบบนี้ นี่ ส่วน HG นะครับพับเข้าไปก็ไม่เห็นอะไรไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าเดือยที่ไว้ติดกับโล่จะอยู่ตรงนี้อยู่ที่ตัวปืนนะครับของ HG เนี่ยจะต้องเอา เอาหัวอันนี้นะครับยัดเข้าไปในรูนะครับแล้วก็ทำการสไลด์ให้มันสลักมันลงล็อกกันนะครับนี่ จึ๊บ สไลด์เรียบร้อย นี่สไลด์เข้าสไลด์ออกแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะเป็นสลักที่ล็อกกันในตัวเลยตรงนี้ผมชอบอันนี้มากกว่าเพราะว่ามันแน่นกว่าส่วน HG เนี่ยมันเป็นแค่สวมเข้าไปเฉยๆนะครับแค่เสียบเสียบเข้าไปในรูเฉยๆมันก็เลย นานวันเข้าอ่ะถ้าเราถอดเข้าถอดออกบ่อยๆมันก็หลุดได้นะครับหลุดง่ายเลยแหละ กลับมาดูที่แขนกันนะครับแขนของ Wing RG นะครับจะมี layer ที่ ค่อนข้างซับซ้อนกว่านะมี ชิ้นงานเยอะกว่านะครับ จากตัวขวาจะเห็นได้เลยว่าแขน RG เนี่ยอันเล็กกว่านะ แขน RG อันเล็กกว่าแต่ detail ที่เป็นเล็บนกเนี่ยดันใหญ่กว่าแล้วก็สวยกว่าด้วยนะครับดูนะฮะ แขน RG นะครับมันจะดึงออกมาได้อย่างนี้นะแล้วก็ต้องดึงออกมาให้สุดนะครับไม่งั้นมันจะพับไม่ได้นะเพราะว่าตัวแขนเนี่ยลองสังเกตที่ว่าตรงด้านปลายมันตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมี มันจะมีพื้นมันจะไม่เท่ากันนะครับ ขอบมันจะไม่เท่ากันนะครับมันจะทำให้มันแน่นขึ้นเวลาดึงออกมานะครับ เราต้องดึงออกมาให้สุดไม่งั้นมันจะพับไม่ได้นะพอพับปุ๊บมันจะไปทั้งแขนทีเนี้ยพอเราพับถ้าเราดึงมาสุดแล้วมันจะพับได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นหัวไหล่แบบนี้ แต่ HG พับไปแฟบก็จะเป็นแบบนี้ครับ เพราะว่า HG นั้นมีหัวไหล่ข้างอ่ะชั้นเดียวนะครับชั้นเดียว มาดูที่มือนะครับเวลาแปลงร่าง ทั้งสองเกรดจะต้องดึงมือออกทั้งคู่นะครับแต่ อาร์ จี จะมีลูกเล่นเยอะกว่าตรงที่ว่าเขาสามารถ กดตรงข้อศอกตรงนี้ได้นะครับพอกดปุ๊บตรงนี้จะอ้าอ้าออกนะครับอ้าออกทำให้ กลไกอ่ะมันจะเก็บมันจะเก็บข้อมือนะครับแบบนี้ เก็บข้อมือเข้าไปแล้วก็ปิดกลับมาก็จะกลายเป็นเล็บนกนะครับแบบนี้ กลายเป็นเล็บนกแบบนี้นะครับงอได้นะครับงอขึ้นงอลงแล้วก็ งอได้สลับมันไม่ติดกันนะครับซ้ายขวาเล็บนกสองอันไม่ติดกันนะครับเป็นคนละชิ้นกันส่วน HG นะครับดึงออกเหมือนกัน แต่ ไม่ได้มีลูกเล่นขนาดนั้นนะครับเขาแค่ดึงออกมาแค่นี้เองครับ แล้วก็เล็บนกก็เป็นอันเดียวกัน เป็นชิ้นเดียวกัน ไม่สามารถขยับอะไรได้อีกนะครับนอกจากแบบนี้แค่นี้เองนะครับแล้วก็เวลาพอแปลงเป็นหุ่นแปลงเป็น bird mode ก็ต้องดึง ออกมา งอออกมาแบบนี้ แล้วพองอออกมา ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า detail ของ อาร์ จี อ่ะสวยกว่านะแบบนี้ ผมรู้สึกได้นะครับว่า detail ของ อาร์ จี สวยกว่านะ ต่อมามาดูที่เอวนะครับตัวเอวของ อาร์ จี ก็จะมี detail ด้านในนะแบบนี้ ส่วน HG ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ตรงนี้ค่อนข้างฝุ่นเยอะไปนิดนึงนะ ขออภัยนะครับอ่ะกลับมานี่ ของ HG จะเป็นสติกเกอร์แปะให้ตรงตรงนี้นะครับตรงสะดือนะครับแล้วก็ อาร์ จี จะเป็นการแยกชิ้นส่วนแทนนะครับ part ด้านข้างก็มี detail ที่แตกต่าง จะเห็นว่าของ อาร์ จี เนี่ยทันสมัยกว่าเยอะนะครับอย่างว่าโมมันออกมาคนละปีกันนะแล้วออกมาห่างปีกันมากด้วยนะครับ เนี่ยอย่างด้านหลังนะครับก็มีการแยกชิ้นส่วนกันชัดเจนนะ ข้อต่อด้านในนะครับข้อต่อด้านในก็แตกต่างกันนะครับเพราะว่าของ อาร์ จี เนี่ยจะเป็น ระบบที่สามารถเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงได้แบบนี้นะครับเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงได้ ส่วนของ HG เป็นแค่ ชิ้นส่วนข้อต่อที่ล็อกตายมาเลยหน้าตามันเหมือนจะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับไม่ใช่เพราะว่ามันมีข้อต่อที่ยึดติดกับ กระโปรงด้านหน้าและด้านหลังไว้เลยนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะขยับอะไรมากไม่ได้ ส่วนกระโปรงด้านข้างนะจะเป็นสลักที่เป็น C คลิปแบบนี้นะ แล้วก็แค่เอาตัว กระโปรงเนี่ย เสียบเข้าไปกับข้อต่อเขาอะเท่านั้นเองนะครับ ก็จะดูแน่นหนามากนะครับแต่ว่าถ้าเป็น อาร์ จี เนี่ยเขาจะใช้เป็นบอจอยทั้งหมดเลยทั้งข้างหน้าและข้างๆเลยนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปแบบเนี้ย นี่ก็เหมือนกันนะครับ มันดีอย่างตรงที่ว่าเวลาเด็กเอาไปเล่นน่ะถ้าเด็กแบบเผลอเอาไปเล่นน่ะแล้วเวลาง้างปุ๊บมันก็แค่ดีดออกมาไงแต่ถ้าเป็น HG อ่ะ HG ที่มันเป็นไอตัวบอจอยที่ติดกับตัวกระโปรงนะครับเวลาเด็กมันเล่นน่ะถ้ามันงัดเนี่ยมันก็หักได้นะครับ กระโปรงด้านในนะครับของ อาร์ จี ก็จะมี detail แบบนี้มาให้ด้วยแล้วที่สำคัญกระโปรงด้านหลังขยับได้ด้วยนะนี่ แต่ของ HG เนี่ยไม่ได้มีอะไรมาให้เลยนะครับเป็นแบบนี้ สุดท้ายเรามาดูที่ขากันนะครับขาเนี่ยแตกต่างกันมากๆเลยนะครับ เริ่มจากตัวท่อนบนก่อนเลยนะครับท่อนบนของ อาร์ จี เนี่ยจะเป็นหัวบอลนะครับเป็นหัวบอลที่หมุนซ้ายหมุนขวาได้หมุนขึ้นหมุนลงแบบนี้ได้นะครับ ส่วน HG จะเป็นกล่องนะครับเป็นกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวต้องมาหมุนเล่นบ่อยๆนะอันนี้มันหลายหลายปีแล้วผมไม่ค่อยได้มาหมุนเล่นมันก็จะฝืดๆหน่อย จะเป็นข้อต่อแบบนี้นะครับเป็นจอยเสียบเข้าไปกับรูอันนี้นะแล้วก็มี นี่เจ้าตัว เบ้ารับที่เป็น สี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับซึ่งเอาไว้เสียบกับเดือยธรรมดานะครับ เดือยธรรมดาเอา beam saber เสียบก็ได้เนี่ยขนาดเท่ากันเลยนะครับเอา beam saber เสียบก็ได้นะ แต่จะเสียบทำไมนะ มาดูจุดอื่นกันนะครับตรงขาท่อนบนจะเรียกว่าอะไรน่องนี่มันจะเป็นแยกมาเป็นสองชั้นนะครับจะเป็น อ่าพลาสติกสีฟ้า แบบพาสเทลนะครับฟ้าอ่อนๆนะครับอยู่ข้างข้างในแล้วก็เอาสีขาวสวมทับอีกทีนึงแต่ของ HG จะเป็นชิ้นสองแค่สองชิ้นซ้ายประกบขวาเท่านั้นเองนะครับอันนี้ ก็ทำให้ detail เนี่ยมันต่างกันมาก มากเลยทีเดียวนะแล้วก็เนี่ย ตรงตามชิ้นขานะครับก็จะเป็นชิ้นสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นชิ้นแยกไปเลยอ่ะชิ้นแยกไปเลยอย่างอันนี้ก็จะมาแปะ แปะอีกทีนึงคนละชิ้นกับสีขาวแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้สวมข้างในด้วยนะครับคือต่างต่างชิ้นแปะต่างต่างใครต่างต่างคนต่างแปะนะครับเออต่างคนต่างอยู่ของมันเองนะครับซึ่งมันมันสวยแต่ว่า ประเด็นก็คือว่าไอ้ตรงนี้นะมันหลุดง่ายมากเนี่ย ถ้าสังเกตในคลิปที่แล้วนะเนี่ยตอนถ่ายอ่ะผมหลุดตั้งหลายครั้งเนี่ยอีอันเนี้ยหลุดง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยด้วยความที่มันไม่ล็อกอะนะครับมันไม่มีอะไรล็อกกันนอกจากที่มันเป็นเป็นชิ้น ยื่นออกมาเฉยๆนะครับมันเลยทำให้ เวลาเราไปโดนมันเนี่ยเนี่ยมันก็จะหลุดเนี่ยเห็นไหมครับ ส่วนอัน เอช จี อ่ะมันแข็งโป๊กเพราะมันชิ้นเดียวกันเนี่ยไม่มีอะไรเลย แต่มันก็ไม่สวยครับเพราะว่ามันไม่ได้แยกชิ้นอ่ะ ส่วนข้อเท้าก็เป็นการสวมเข้าไปเฉยๆนะครับของ อาร์ จี นะสวมเข้าไปเฉยๆตรงเนี้ย สวมเข้าไปแต่แน่นนะแน่นแน่นมากนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นคนละชิ้นเหมือนกันซึ่งทุกชิ้นเนี่ยจะมีโครงในหมดนะครับของ อาร์ จี อ่ะผมชอบตรงนี้นะครับเรามาดูขั้นตอนการแปลงร่างกันก่อนนะครับนี่ ขา ท่อนล่างท่อนนี้ เขาจะขยับโครงในได้นะ นี่นะครับดึงดึงออกมาแบบนี้เขาจะขยับข้างในได้สังเกตตรงนี้นะครับมันจะขยับได้ มันจะขยับจากข้างในเลยนะครับ แล้วเวลาแปลงร่างเนี่ยพอขยับลงมาปุ๊บ ปกติท่อมันจะอยู่องศาแบบนี้ใช่ไหมครับเวลายืนอ่ะพอแปลงร่างเป็นนกเนี่ย ปุ๊บนี่ท่อมันก็จะมาอยู่ด้านหลังแบบนี้ด้าน พุ่งไปด้านหลังแบบนี้ทำให้ เขาเรียกว่าไงมันมันดู make sense อ่ะมันดู make sense เวลาที่แบบมันจะแปลงร่างเป็นนกอ่ะ นะครับมันมันต้องใช้ แรงขับที่พุ่งไปด้านหลังไง มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับมาดูอันนี้กัน อันนี้ขยับได้ไหมอันนี้ ไม่ได้มีโครงในที่เป็นทั้งชิ้นนะแต่จะเป็นแค่ข้อต่อระหว่างอันนี้ กับอันนี้ ที่มันเกี่ยวกันอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรล็อกกันด้วยนะครับ แล้วพอแปลงร่างก็จะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งองศาเนี่ยมันก็จะต่างกัน เราดูองศาของ อาร์ จี นะ องศาของ อาร์ จี เนี่ยองศาท่อนะครับไอพ่นจะพุ่งไปด้านหลังเลยส่วน เอช จี เนี่ย จะพุ่งลงด้านล่าง เห็นไหมนะครับ แล้วก็ที่เห็นตรงนี้เลยก็คือตัว เอช จี เนี่ยจะไม่มีกาดด้านหลังเหมือน อาร์ จี ตรงนี้นะ แล้วก็ เอช จี นะครับข้อเท้าใหญ่มากจะเห็นออกมาชัดเจนเลยเวลาเราพับข้อเท้าในเข้าสู่โหมด Bird Mode นะครับเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันใหญ่มาก อืมต้องเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ มามาดู อาร์ จี กัน อาร์ จี เนี่ยค่อนข้างแน่น นี่นะครับพอพอพับแล้วเนี่ย ขาของ อาร์ จี เนี่ยจะซ่อนข้อเท้าได้มากกว่า แล้วก็ดู สรีระนะครับหลังจากที่เก็บขาแล้วเนี่ย มันดูมันดูสวยกว่านะมันดูสวยกว่าจริงๆนะครับต้องยอมรับเลยว่ามันดูสวยกว่าจริงๆแล้วก็ detail ของ ชิ้นส่วนขาเนี่ยก็แตกต่างกันเยอะด้วยนะครับ เรามาดูในลักษณะของ Bird Mode กันบ้างนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าของ อาร์ จี เนี่ยรายละเอียดจะคมชัดและก็สวยกว่าเยอะมากๆนะครับ ถ้าดูจากมุมบนแบบนี้นะ เราจะสังเกตว่าตัวโล่นะครับตรงหัวของ Bird Mode นะครับเขาไปเขาจะล่นลงไปด้านล่างนะครับ ไปเกยอยู่กับหัวไหล่ของตัวหุ่นนะครับ ในขณะที่ ของ เอช จี เนี่ยเขาจะติดลงไปแบบด้านๆเลยนะครับทำให้ตัวโล่นะดูยาวออกไปข้างข้างหน้ามากๆนะครับ ดูล้ำออกไปมากเราจะเห็น สังเกตจากช่วงของลำตัวนะครับลำตัวเนี่ยจากช่วงด้านหลังนะครับ จากช่วงด้านหลังนะครับของ อาร์ จี เนี่ยนะครับจะชิดกับ เอวเลยนะครับ กับตัวของ เอช จี เนี่ยจะมีช่องว่างนะครับ ระหว่างช่วงเอวตรงนี้อยู่นะครับ จะทำให้ดูรูปร่างของ Bird Mode ของ เอช จี เนี่ยดู ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ากับของ อาร์ จี เนี่ยจะดูเป็นเครื่องบินดูเป็นยานอวกาศมากกว่านะฮะแต่กลับกันนะครับตัวปีกของ อาร์ จี เนี่ยจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ เพราะว่าด้วยการที่ปีกเขาแผ่ออกมาได้นะครับ มันเลยทำให้เกิดการถ่วงน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ของ เอช จี เนี่ยปีกเขาจะเบากว่า เวลาเรากางปีกออกมาในในมุม สี่สิบห้า องศาเนี่ยนะครับของ เอช จี เนี่ยจะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะครับ แต่ของ อาร์ จี เนี่ยนะครับสุดท้ายไม่ว่ายังไงปีกเขาก็จะร่วงลงไปอยู่ในแนวระนาบอยู่ดี สุดท้ายนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่ เอช จี ทำไม่ได้ก็คือแบบนี้ครับ นี่นะครับการงอแบบ เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้วสามารถงอเป็น สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยนะเพราะว่าเราสามารถงอขาเนี่ยไปด้านหน้าได้อีกนะครับเราก็จะทำเป็นแบบอ่า bird mode ตัวงอผมเรียกว่าอะไรเนี่ยมันเหมือนกุ้งมากกว่านะการงอแบบนี้นะครับแบบที่ผมทำในรีวิวเมื่อคลิปก่อนเนี่ยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ เอช จี ทำไม่ได้นะเพราะว่าการงอแบบนี้มันใช้ จุดขยับที่เอวเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับจุดขยับตรงตรงเอวเนี่ยจะเป็นจุดที่ได้รับภาระค่อนข้างสูงเพราะว่า ตรงเอวเนี่ยเขาจะ มีจุดขยับอีกหนึ่งจุดที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับเป็นบอจอยธรรมดานั่นแหละนะครับแต่ว่า มันสามารถ เพิ่มความกว้างให้กับจุดหมุนได้นะครับทำให้มันสามารถมาเป็นแบบเนี้ย ในในรูปร่างแบบนี้นะครับในแบบกุ้งแบบนี้นะครับแต่ เอช จี ไม่สามารถทำได้เลยทีเดียวนะครับ ถามว่าทำไปทำไมนะครับมันแค่ทำออกมาให้ดูว่าเออโมมันจุดขยับอลังการแค่นั้นเนี่ยนะครับซึ่งการงอแบบนี้นะครับมันก็เป็นผลทำให้เราต้องมาดูถึงเรื่องของจุดขยับกันนะครับว่าจุดขยับจริงๆแล้วเนี่ย เอช จี กับ อาร์ จี เนี่ยต่างกันมากไหม ไปดูภาพนี้ครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะเพื่อนๆ หลังจากที่ได้เห็นการเปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับสำหรับ HG และ RG Gundam Wing นะครับ นอกจากสีที่แตกต่างกันแล้วเนี่ย ก็ยังมี detail ในเรื่องของรายละเอียดและลูกเล่นต่างๆนะครับ อีกเยอะแยะมากมายเลยอย่างที่เราเห็นกันตอนนี้นะครับ นอกจาก detail ที่เราเห็นแล้วนะครับ ของที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็จะมีแค่ตัว RG ที่มีมือมาให้เยอะกว่าเท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่มีเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ Beam Saber ตัวละหนึ่งอัน แล้วก็ effect beam อีกตัวละสองอันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ก็เป็นเอฟเฟกที่หน้าตาเหมือนกันเลยทีเดียวนะครับ หวังว่าคงจะ เลือกกันได้แล้วนะสำหรับใครที่คิดที่จะซื้อ Gundam Wing สักตัวหนึ่งนะครับ แต่ถ้าถามความคิดเห็นของผมนะ อยู่ที่ว่าคุณจะเอาไปทำอะไรนะครับ ถ้าเกิดเอาไปตั้งโชว์เฉยๆเนี่ย ผมแนะนำ RG เลย เพราะว่านอกจาก detail ที่สวยงามแล้วอ่ะจุดขยับเขายังดีอีกด้วยนะ แล้วราคาเนี่ยมันก็ต่างกันเท่าหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อไปเล่นเนี่ย ผมเกรงว่าถ้าซื้อ RG ไปเนี่ยมันจะไม่คุ้มนะครับ ราคาตัว HG เนี่ยจะอยู่ประมาณ หกร้อย ได้นะครับ ส่วน RG เนี่ยก็จะอยู่พันต้นๆพันนิดๆนะครับ ก็ต้องเลือกเอา เพราะถ้าเกิดเอาไปตั้งในตู้เนี่ยตั้ง action สวยๆเนี่ยโอ้กินขาดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆนะครับ เป็นพ่อคุณพ่อคุณแม่ที่จะซื้อไปให้น้องๆเล่นเนี่ยนะครับ ก็เป็น HG ก็พอนะครับ เพราะว่าเลือกตัวที่แข็งแรงไปเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นเล็กๆน้อยๆจากผมนะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้อะไรไม่มากก็น้อยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้นะครับ และถ้าเกิดคลิปนี้ผมขาดตกบกพร่องตรงไหนไปก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ผมชาวีและช่อง Cosmic Chawii ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ